ตอนนี้อยู่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะทุกคน มา holiday จ้า พาแดเนียลมา holiday แล้วก็ คือพ่อนะคะ ผัวฝรั่งนะคะพี่น้อง เพิ่นก็มีหมู่อยู่ทางนี้นะคะ มีเพื่อนเพื่อนฝรั่งอยู่ทางนี้หลายคนเลยค่ะ แล้วก็มีเพื่อนคนเยอรมันที่เขาเปิดร้านอาหารอยู่ทางนี้ด้วยค่ะทุกคน ชื่อร้าน Black Elephant นะคะ ลูกค้าเขาเจ้าหลายหลาย ซุมข่อยก็ไปกินไปอุดหนุนเขาเจ้าจ้ะพี่น้องซุมื้อ บางมื้อก็จะไปร้านอื่นร้านหยังแหน่ อันนี้น้องแดเนียลพี่น้อง มื้อนี้บ่ยอมนอนเด้อจ้ะ เล่นแล่นเล่นอยู่นี่นะคะ นะ น้องแดเนียลน่ะ ไม่ยอมนอนครับ วันนี้หนูไม่นอนนะลูกนะ หนูเป็นอะไร หนูไม่เหนื่อยเหรอลูก ชงโปรตีนชาเขียวกินอีกเหมือนเดิม ติดนะคะ ต้องกินทุกวันนะคะ อะไรที่เป็นชาเขียว แล้วก็ตอนนี้น่ะ กินเวลี่มิก เวลี่มิกโยเกิร์ต สั่งมาจากเซเว่น ที่ตรงนี้เขาก็มาส่งค่ะ ไอเซเว่นของบ้านหนองข้าวเหนียวนะคะ เพราะว่าอยู่ประจวบคีรีขันธ์ อยู่อำเภอสามร้อยยอดค่ะ ห่างจากหัวหินประมาณ 20 กิโล มันจะหกขล้มค่ะลูก มันจะหกขล้มครับ มานี่แม่ นี่ค่ะ กินโปรตีนชาเขียวแล้วก็ โอ้ย แดเนียลน่ะขี้ดื้อ ลูกชายเทวดา ขี้ดื้อคักนะจ้า เบิ่งดูล่ะพี่น้อง พุ้นน่ะ แล่นเล่น แล่นเร็วด้วยนี่ รถหัดเดินนี่ วิ่งเร็วมาก วันนี้หนูไม่นอนเลยนะครับ ตอนเช้าหนูไม่นอนเลยนะครับผม ไม่เห็นหนูนอนเลยครับ ดูของเล่นที่ นี่ของเล่นเขา พ่อเขาสั่งมาให้อีกนะคะ เพราะว่ามาที่นี่มันไม่มีคอกไง นี่คอกนี้ก็คือสั่งมานะนี่ 600 สั่งมาจากลาซาด้านี่ 600 กว่าบาทนะคะ ฝั่งตรงข้ามบ้านนั้นน่ะ จะเป็นบ้านของฝรั่ง เดนมาร์กนี่แหละค่ะ เพิ่นมาพักผ่อนนะคะ เพิ่นมีเมียคนไทยแล้วก็มาพักผ่อน แล้วก็เพื่อนฝรั่งเพิ่นก็มานะ เนี่ย เพิ่นมาไทย อยู่ไทย 4 เดือนค่ะ เพราะว่าต่างประเทศมันหนาวนะตอนนี้นี่ ประเทศไหนๆก็หนาวนะคะ ยิ่งรัสเซียยิ่งหนาว ญี่ปุ่นนี่หิมะตก 3 เมตรจ้ะพี่น้อง อันนี้ค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาตอนช่วงเที่ยงนะคะ ช่วงเที่ยง ตอนเที่ยงนี้ก็จะกินพวกโปรตีน บางทีก็กินแลคตาซอยเย็นๆ แช่เย็นนะคะทุกคน นี่ก็มีห้องน้ำห้องนอน แล้วก็จะมีดาดฟ้าด้วยนะคะทุกคน มีดาดฟ้าด้วย กินโปรตีนต่อ ตอนเช้ากินเวลี่มิกไปแล้วแก้วนึงนะ สั่งเซเว่นแล้วเขามาส่ง ไอ้ไรเดอร์มาส่ง แต่ว่าเขาไม่ให้เข้ามานะ รถมอเตอร์ไซค์ของไรเดอร์ เขาให้เอาให้ รปภ. แล้ว รปภ. ก็ขับรถกอล์ฟเอามาให้ เพราะว่าบ้านมันมีหลายหลังค่ะ แต่ละหลัง แต่ละหลังมันเป็นรีสอร์ท เท่านี้ก่อนนะคะ